หน้าที่สำคัญ ดี พี มันก็เหมือน ทำยังไงก็ได้ให้ผู้กำกับถูกใจมากที่สุดกับเฟรมภาพว่าถ่ายมุมนี้จะเป็นยังไง สื่ออะไรได้ไหม หรือว่าเฟรมนี้สำคัญไหม ถ้าไม่สำคัญเราก็ตัดทิ้ง มันอาจจะสื่อได้แต่ว่า เวลาไม่พอ เราก็ เลือกมาให้ผู้กำกับตัดสินใจว่า อ่า ดีหรือไม่ดี มันก็มีปัญหาหลายอย่างครับ ทั้งสิ่งที่เราคิดมันไม่เหมือนกับคนอื่น โดนจำกัดในด้านฉาก จำกัดในด้านเวลา ฉากนั้น ตอนแรกที่เราไปดูมันจะเป็นคล้ายๆห้อง ห้องส่วนตัวหรือห้องประชุม แล้วพอทีนี้เราไปถ่าย ฉากมันเปลี่ยนเป็นผนังสีขาว การเล่าเรื่องมันเปลี่ยนครับ แต่มันก็ได้อีกมูดนึงว่า มัน มันมาแอบคุยกันตกลงกันสองคนอะไรอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหามาก เพราะว่า มันมีการวางแผนสำรองแล้วว่า เออ เราจะถ่ายตรงไหนแทนถ้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย การเป็น ดี พี อะครับ
ใช่ครับ
อย่างแรกเลยมันก็ต้องรักอะครับ รักที่จะ ทำในด้านนี้ พื้นฐานเลยผมว่ามันต้องมีความรักที่จะถ่ายรูป การมองอะไรแปลกๆใหม่ๆ การรับฟังคนอื่น มองหลายๆด้านนะครับ เปิดโลกให้ตัวเอง อย่างแรกที่คุณต้องฝึกก็คือตัวคุณนะครับ ว่าการจัดองค์ประกอบเป็นยังไง คุณชอบด้านนี้จริงๆหรือเปล่า นั่นแหละครับ ถ้าอยากเป็น ดี พี